บทเรียนในอดีตเยอะแยะเลย ที่คนเราตัดสินกันด้วยภาพภาพเดียว แต่พอดูทั้งภาพมันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
ท่านผบครับ
ขอให้ดูให้ละเอียดนะครับ
ขอสอบถามนิดนึงครับว่าคดี
แล้วเนี่ยสถานะของลุงพลเนี่ยณตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
ก็ยืนยันคำตอบเดิม เรายังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร ในทางกฎหมายคนที่ไม่มีข้อหาก็คือไม่มีข้อหานะครับ ก็เป็นผู้บริสุทธิ์เรียนแค่บอกได้ว่าเรายังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร
ที่ติดตามนะครับ อย่างวันนี้ ซึ่งผมได้ยินจากตัวท่านผบ.ตร.เองว่าผลการตรวจดีเอ็นเอนะครับ ตรงกันเฉพาะผู้ฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งเกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องฝากถึงทุกคนที่ดูข่าวนะครับ ก็คือใครที่บอกว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด
ก็อย่างที่บอกไงคะ เห็นไหมคะ ก็เขาก็แถลงว่าเขาไม่ได้สงสัยใคร แต่ลุงก็มาตีกินอีกใช่ไหมลุงก็มาดิ้นอีกบอกว่าอย่างที่บอกว่าตลอบอกว่าลุงไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย คือเหมือนว่าไม่เข้าใจอะไรเลยหรือร้อนตัวแบบว่าก็มาบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็มาพูดคล้ายๆว่าขนทุกอย่างที่เจอเป็นขนฝั่งแม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว เหมือนว่าตัวเองรอดแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ก็จริงๆไม่ก็สำหรับป้าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะป้าก็ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาหรืออะไรก็อยู่กับน้องวันที่เกิดเหตุทุกอย่าง
ก็คุยกับตะพลอยู่นะ บอกจริงๆเลยคุยกันสองคนบอกว่า
ดีเอ็นเอต่างๆที่ทางคุณหมอ ได้ตรวจสอบแล้วเป็นญาติคนไหน เป็นญาติสายเลือดแบบไหนสายเลือดแม่ชมพู่หรือว่าพ่อชมพู่
แล้วก็ความกังวลบ้าง แล้วก็ยิ่งมีข่าวว่าจะมีถึงลูกเราอะไรเราอย่างเงี้ย แต่ก็มีกังวลแต่ว่ามันก็มี ก็ให้มันเป็นตามกระบวนการเราไปเราก็พิสูจน์ตัวเองไป
สงสัยน้องเลย คือลุงมาทำทุกอย่าง ทั้งวิ่งเต้น ทั้งรักทั้งทุกอย่าง
โคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะเคยถามกูไหมว่ากูเหนื่อยไหมที่กูพาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะ
โอ้เจ๋ ตำรวจจับไปแล้วครับ ตรงไหนคนนี้นะเนี่ยถ้าหากเป็นอย่างนี้ตำรวจจับไปแล้ว นี่ตำรวจต้องมากลั่นกรองอีกมันเป็นยังไงแต่ก่อนคนว่าคนนี้ก็เอ้ามองก่อนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานี่แหละตาที่มองว่า
ชมพู่ฟังอยู่ก็ขอให้น้องชมพู่ ไปดี ไปดี ขึ้นสวรรค์อย่ามากลัวกับคนชั่วเลยคนชั่วจะชุดมันไม่ใช่คนแล้ว
ไปสาบานทุกคนเลย เอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลย ผมกล้าสาบานอย่างนั้นเลย ไปสาบานกันหมดทุกคนพี่น้องเนี่ยถ้ามีใครส่วนร่วมในการตายของน้องชมพู่ให้มันมีอันวิบัติให้ครอบครัวมันชิบหาย ให้มันมีอันวิบัติให้ครอบครัวมันชิบหาย
น้อยใจ มันเกินไป แต่ว่าจุดประสงค์ทั้งที่ครอบครัวเรา อย่างน้อยก็ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขความเจริญอย่างนี้นะเขามาอยู่ในบ้านเขาก็หูจักจิตใจกัน คนนั้นบอกว่าก่อน ว่าผู้นี้เป็นหน้าที่ผู้นี้เป็นหน้าที่ผู้นี้เป็นหน้าที่ คนที่หูจักใจกันเบิด คนนอกเข้ามานิสัยเป็นยังไง ความรู้สึกความคิดความอ่านเขาเป็นยังไงคนในบ้านที่รู้จักกันใจกันเมื่อ
พี่น้องมึงน่ะเคยเห็นหัวกูบ้างไหมเคยคิดสงสารกูบ้างไหม พูดว่า
คนในครอบครัวสนิทชมพู่หมด มีความรักมีความเอื้ออาทรต่อกันหมดทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเลยไม่ใช่มีแค่ผมที่สนิท
ครับ
ก็ป้าก็บริสุทธิ์ใจทุกครั้งค่ะแล้วก็ป้าก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับหลานตัวเอง
นอกจากเรื่องพยานหลักฐานต่างๆทนายตั้มออกมายืนยันเรื่อง DNA ว่าไม่มี DNA เขาแต่มี DNA ป้าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ก็จริงๆไม่ก็สำหรับป้าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะป้าก็ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาหรืออะไรก็อยู่กับน้องวันที่เกิดเหตุทุกอย่าง
เขาอาจจะเชื่อมโยงว่า DNA ของป้าไปติดอยู่กับลุงพลแล้วขึ้นไปติดบนชุดน้องชมพู่
ก็เราก็คงต้องแก้ไขตรงที่เขา ว่าเอ๊ะอะไร
ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะคะ
สายท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดครับ
สบายใจไหมคะวันนี้
ก็สบายใจครับถ้าดีเอ็นเอทุกอย่างมันไป อยู่ฝั่งแม่ฝั่งผู้หญิงนะครับก็ผมก็จะพยายามหาหลักฐานนี้เพื่อที่จะเชื่อมโยงหาคนร้ายต่อไปครับ
กังวลเรื่องเดียวคือเรื่องเวลา
ชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องกับการ ก็ถ้าเป็นเวลาที่ท่านยืนยันท่านยืนยันได้ยังไงว่า คอมพิวเตอร์ที่น้องเปิดอยู่นั่นน่ะน้องดูตลอดเวลาหรือไม่ ครับ
ก็การเดินทางเนี่ยตอนเช้า3ช่วงเวลาถูกไหมฮะ9 โมงกว่าไปถึง10 โมงกว่าหายไปไหนครึ่งชั่วโมงถึง40 นาที
9:15ลุงพลยืนยันมาตลอดและไม่ผิดเพี้ยนลุงพลบอกผมอยู่สวนยางแต่เป็นยางบนเขา คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะบนเขา อยู่บนเขาไม่ได้อยู่หน้าบ้าน ยางหน้าบ้านเนี่ยมันห่างกันแค่50 เมตรคุณผู้ชมเห็นภาพที่เราทำใช่ไหมป้าย2 กิโล แต่มาปรากฏตัวปั๊บคราวนี้แหละสิฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายลุงอยู่ไหนแล้วพยานลุงจะเชื่อถือได้ไหมเนี่ย ภาพบน 9:15 มีเมียเป็นพยานมีแม่น้องชมพู่เป็นพยานถูกไหมฮะมีคุณภาพบนเนี่ยลุงยืนยันว่า 9:15 ลุงอยู่ที่นั่น เห็นไหมฮะ ดังนั้นมันก็เลยบอกเฮ้ยสุดท้ายเราจะเชื่อใครดี
ไหนลุงพลกับป้าแตน ให้ไทม์ไลน์ที่บอกกับสื่อมวลชนนะฮะบอกว่าตอนนั้นเดินวัดพิกัด GPS ที่สวนยางพาราอยู่กับแม่น้องชมพู่ในช่วง8 โมงเช้า ลุงพลบอกว่าออกจากบ้านตอน 8:14 นาที ซึ่งตามข้อมูลที่ลุงพลให้มาก็หมายความว่าลุงพลกับป้าแตนใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปสวนยางพาราเนี่ยประมาณ8 นาทีตามที่ทีมข่าวเคยจำลองเหตุการณ์ก็เท่ากับว่า ช่วง 8:22 นาทีถึง 8:30 นาทีเนี่ย ลุงพลกับป้าแตนก็จะต้องอยู่ที่สวนยางพาราแล้วแต่ทำไมในช่วงเวลาที่ชาวบ้าน2 คน ผ่านสวนยาง ไม่เห็นลุงพลกับป้าแตนหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เห็นแต่แม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงม็อกป้าถอนก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วลุงพลป้าแตนไปไหนหรืออาจจะเข้ามาที่สวนยางหลัง 8:30 นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าไม่เกิน 8:20 นะแต่ก็ไม่เกิน 8:30 แน่นอนนะช่วงระหว่างนี้ ซึ่งไม่เห็นลุงพลกับป้าแตนที่สวนยางพาราแล้ว เห็นแม่น้องชมพู่อยู่คนเดียวในกระท่อมที่สวนยางพาราของแม่น้องชมพู่แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่ ไม่ได้หยดน้ำกรดนะเพราะเขาไม่เห็นว่าที่ต้นยางเนี่ยมีรอยกรีดน้ำยางอะไรพวกนี้ไหม ส่วนลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ลุงม็อกกับป้าถอนที่บอกว่ามาด้วยกันตอนนั้น ก็ไม่เห็นว่าอยู่ในสวนยางพาราของแม่ชมพู่หรือว่าจะไปอยู่ในสวนยางพาราของลุงพล ก่อนที่เวลาประมาณ 11 นาฬิกานายมะตูมจะขับรถออกมาจากสวนยางพาราแล้วเจอกับยายสมควรคุณยายน้องชมพู่ ที่เดินร้องไห้ออกมาจากฟาร์มหนูนะฮะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสวนยางพาราที่ลุงพลกับป้าแตนไปวัด GPS แล้วยายสมควรก็บอกว่าชมพู่หายตัวไป กำลังจะเดินกลับบ้าน มะตูมก็เลยรับยายสมควรเนี่ยขึ้นรถมาด้วยแล้วก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่
2 โมง กะเอา2:30หรือ2:20เนี่ยครับมองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครนะเห็นแต่แม่ คนเดียวยืนอยู่
เราเห็นลุงพล ป้าแตนไหมครับ
ไม่เห็น ไม่ปรากฏเห็นใครเลยวันนั้นอ่ะ เห็นแต่แม่ของน้องยืนอยู่คนเดียววันนั้น
เห็นป้าถอนลุงม็อกไหมครับ
ไม่เห็น
ก็ไปพร้อมกับสามี ที่สำคัญคุณผู้ชมครับวันนี้ป้าเหมือนน้อยใจนะฮะป้าพูดมาคำหนึ่งเลยบอกว่ารู้สึกเสียความรู้สึกเล็กน้อยที่ตำรวจมาโดยไม่บอกเลยคือการบุกพรวดแล้วมาถึงบ้านเลยแล้วผมต้องยืนยันนะฮะนักข่าวเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่มีการบอกนักข่าวนะฮะเรื่องพวกนี้ตำรวจทำงานแบบลับจริงๆแล้วถึงเวลาล็อกคือล็อกเลยฮะ เมื่อคืนนี้เล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ถึงขนาดที่ว่ามันมีข่าวมาทั้งคืนเลยนะฮะว่าจะล็อกไปหาคนใดคนหนึ่ง แต่มันยังไม่จับแล้วเช้าปั๊บมาบ้านลุงฮะป้าก็บอกเฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนล่ะทำไมคุณคิดว่าฉันใช่เหรอคุณถึงมากันแบบนี้เลยลองฟังความรู้สึกป้าดูหน่อยนะฮะ
ล่าสุดเหรอ นานอยู่นะ ใช่ไปตลาดคลองถมนี่แหละไปกับ แม่เขาด้วยแล้วมั้ง จำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าบางทีเราก็มันก็บ่อยอยู่บางทีน่ะต้องว่าไปตลาดก็ชวนหลานไป
มีครั้งไหนไหมที่น้องชมพู่ขึ้นมาบนรถเราแล้วไม่มีแม่เขามาด้วย
มีแต่มีพี่สาวเขาไปด้วย
จะมีน้องสดิ้ง
ใช่สดิ้งไปด้วย
ชมพู่จะนั่งตรงไหนถ้าเกิดว่า
ถ้า สมมติจะนั่งตักป้านั่นก็ยืนอยู่ข้างหน้ารถนั่นแหละตรงถ้าป้านั่งอย่างงี้ชมพู่ก็ยืนตรงนี้มองได้มองข้างหน้า
แล้วถ้ามีแม่เข้ามาด้วยก็จะ
บางทีเขาจะมานั่งกับแม่เขาแต่บางทีก็มากับป้าได้อยู่ถ้าแม่เข้ามาด้วยสมมติจะนั่งกับแม่
ผู้ช่วงประมาณ 8:30 นนะฮะแล้วก็เห็นแม่น้องชมพู่เห็นลุงม็อกเห็นป้าถอนอยู่ที่สวนยางพารานะฮะ11 พฤษภาคม 63 นะครับโดยแม่น้องชมพู่ได้หยอดน้ำกรดอยู่ที่สวนยางของตัวเองขณะที่ลุงม็อกกับป้าถอนไปหยดน้ำกรดอยู่ที่สวนยางของลุงพล แต่ไม่เห็นลุงพลกับป้าแตน รวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์ของลุงพลด้วย ซึ่งเป็นข้อสังเกตนะครับว่า 11 พฤษภาคม 63 ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปลุงพลกับป้าแตนให้ไทม์ไลน์ที่บอกกับสื่อมวลชนนะฮะบอกว่าตอนนั้นเดินวัดพิกัด GPS ที่สวนยางพาราอยู่กับแม่น้องชมพู่ในช่วง 8 โมงเช้า ลุงพลบอกว่าออกจากบ้านตอน 8:14 นาที ซึ่งตามข้อมูลที่ลุงพลให้มาก็หมายความว่าลุงพลกับป้าแตนใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปสวนยางพาราเนี่ยประมาณ 8 นาทีตามที่ทีมข่าวเคยจำลองเหตุการณ์ก็เท่ากับว่า ช่วง 8:22 นาทีถึง 8:30 นาทีเนี่ย ลุงพลกับป้าแตนก็จะต้องอยู่ที่สวนยางพาราแล้วแต่ทำไมในช่วงเวลาที่ชาวบ้าน2คนผ่านสวนยางลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ลุงม็อกกับป้าถอนที่บอกว่ามาด้วยกันตอนนั้นก็ไม่เห็นว่าอยู่ในสวนยางพาราของแม่ชมพู่
เอาแล้ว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 เอาแล้วสรุปไปไหนกันคะทำไมพยานอีกตั้ง2คนไม่เห็นตรงสวนยางของแม่น้องคะช่วง8 โมงเอาหายอีกแล้วเห็นไหม
วันนี้ พอถอเขามาค้นบ้านผมผมเลยไปถามพ่อแบม ไอ้เจ้าหน้าที่เขาได้มาถามเจ้าหรือบ่เรื่องเวลาเจ้าเห็นค่อยอยู่สวนยางนะ GPS อยู่บนไหนกับแม่น้องชมพู่บนไหนมือนี้ไม่บอกว่าเวลาที่จริงๆแล้ว7 โมงกว่าเคยคุยกับเจ้านะ7 โมงกว่า
ทีนี้เห็นหรือยังคะขัดแย้งไปหมดเมื่อตะกี้พยานบอกช่วง8 โมงกว่าขี่ผ่านไม่เห็นรถของจำเลย2คนไม่เห็นป้าถอนตาม็อกด้วย ก็มีโอกาสที่จะมาโผล่สวนยางช่วง9 โมงที่เจอพ่อแบมมากกว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้สินะ คะก็รอลุ้นกันต่อไปเราก็ได้แต่มโนกันไปเนาะ
ไหนกับแม่น้องชมพู่ไหน มือนี้ไม่บอกว่าเวลาที่จริงๆแล้วนะ7 โมงกว่าเคยคุยกับเจ้านะ7 โมงกว่า
เขากังวลก็คือเรื่องเวลาอย่างที่เขาบอกอะค่ะ เรื่องความคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องเวลามาตลอดชัดแบบพยายามที่จะทำเวลาที่เหมือนว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องอะ
ต้องมีคนลักพามาครับ
เขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ จะได้พาน้องชมพู่ไปอยู่ถึง2 วัน 3 วันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่ง
มีคนลักพามาครับ ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจ ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ การเสียชีวิตในครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย ขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันวิบัติมีอันชิบหาย ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้องอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ภายในเร็ววันด้วยเถิด
ถ้าเกิดว่า ลุงมีส่วนทำให้ชมพู่เสียชีวิต ขอให้ ดวงวิญญาณของชมพู่ ทำให้ครอบครัวของลุง มีอันเป็นไป ในเร็ววัน
ขอสาบานว่า
นี่
ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิรุธนะคะ เขาบอกว่าคนโกหกเนี่ยส่วนใหญ่ชอบท้าสาบานเนาะ แล้วในการสาบานของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ชอบไปแช่งครอบครัว ซึ่งอันนี้หนูไม่ได้ศึกษาดูก็เลยไม่รู้ว่า คือว่าแปลกหรือไม่แปลกอะนะ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกทำไมต้องแช่งครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีข้อมูลไม่ได้ศึกษานะว่าแบบ มันเป็นพิรุธไหมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ที่พอจะเป็น หลักจิตวิทยาได้ก็คือคนโกหกส่วนใหญ่เขาชอบท้าสาบานอะนะคะ นี่ก็เป็นอีกข้อพิรุธหนึ่งแล้วก็การท้าดื่มน้ำสาบานเหมือนกันนะคะ คือท้าสาบานแต่ว่าตัวเองก็ไม่ดื่มน้ำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
มันเป็นลิงตัวใหญ่มาก
จะเจอลิงยักษ์หรือว่าพญาวานรหรือไม่
แม่นฉาบโศกคิดว่าตกก็ถือมายืนงงโมหลังงานก็ลุ่นจนตัวโกงอยากเสียชื่อวงพระเอกหมอลำ
ครับมีบทเรียนในอดีตเยอะแยะเลย ที่คนเราตัดสินกันด้วยภาพภาพเดียว แต่พอดูทั้งภาพมันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น ขอให้ดูให้ละเอียดนะครับ
หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา